ลิเกสู่เวทีหมอลำในค่ำคืนวันนี้ครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณซันวงศธร
ขอโอกาสแค่สิดูแล บ่แค่ว่าสิได้คือเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อ ขอเสียงหน่อยเร็ว ว่า สมุทรปราการเสียงอยู่ใส รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไม่ขอเธอรอ ไปก่อน เสียงฉันไหนเธอก็ไม่จะรอ สงสัยว่าร้อนใจดังตอนกอดไว้ รัก มา5 ปีโชคดีขอไหนก็ไม่ได้ ช่วยบอกกันนะ หัวน้ำใจ รักอยู่เพื่อนรักหรือเจ้าตาดวงใจ ลองฉันหรืออะไรจะแทงขาดใจ ยกมา บอกมาอย่าพูดจะอ้อจะเรียกเขาได้ที่ก็ยอมไม่พอกับรอเสมอ ใจเขาแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงแล้วเธอเราจะเจอ คู่ รอตลอดใจ ฉันรอไปจะแก่ตายแต่เรื่องของ ไม่ว่าที่ไหนขอให้เธอมีรูปหล่อ อยากให้ฉันนั้นมันดาวก็ สงสารเธอน้อยใจ ว่า ขอเสียงแฟนคลับแพรวพราวแสงทองหน่อยแล้ว ว้าวโยกมาโยกมา ขอเสียงไม้ทองเล็กด้วยหน่อยนะครับ ถ้าบอกมาอย่าพูดจาอ้อจะเรียกเขาได้ที่ก็ยอมไม่พอกับรอเสมอ ใจเขาแก่พ่อแม่อยู่ของเธอ ตกลงแล้วเธอเราจะเจอคู่ รอตลอดใจ ฉันรอไปจะแก่ตายแต่เรื่องของ ไม่ว่าที่ไหนขอให้เธอมีรูปหล่อ หรือว่าที่ฉันนั้นมันดาวนอกจอ ฟ้าหนอเจ้าจึงรอ ไปถึงไหน ว่า
ขอเสียงหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดแล้วก็การยิ้มแย้มที่น่ารักนะครับ
อือฮึ ครับผม
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวรับรางวัลแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
แม่สุภาพ
กับข้าวอร่อยมากเลยวันนี้
ครับผม
ขอบคุณกับข้าวบ้าน SP แล้วก็
อือฮึ
แฟนคลับของบ้านแสงทองทุกท่านด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดมากส้มตำนี่กินซะให้ได้เลยครับผม
ยังไงครับ
ต้องกินอีก
อร่อย
ให้น้อย
เฮ้ย ให้เยอะให้เยอะ
พูดเลย ให้เยอะตำแล้วให้เยอะสิ
ให้เยอะมันกินไม่หมดสิ
ครับผมอร่อยมากครับ
ครับผม
ขอบคุณด้วยกับการสนับสนุนกับทีมงานบ้านแสงทองจากบ้าน SP แล้วก็ทุกๆท่านเลยวันนี้นมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดด้วยนะครับพร้อมกับท่านผู้ชมที่ซื้อบัตรเข้ามาดูทั้งกลุ่มปิดด้วยวันนี้กลุ่มปิดก็ยังหนาแน่นเช่นเดิมขอบพระคุณมากๆนะครับวันนี้ขอเช็คเสียงหน่อยได้ไหมครับว่ามีใครเป็นแฟนคลับ
ครับผม
SP แพรวพราวซันบ้างครับผม ชื่นใจครับช่วงนี้มางานนี้พดอะไรระวังระวังนะ ระวังนะช่วงนี้
เออเมื่อกี้ผมเดินไปเดินมา
ทำไม
หายไป500แล้ว
อุ้ยทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงเงินหายผมก็เดินชนเดินชนเข้าไปเดินชนเข้ามาได้มา3,000 กว่าบาท บอกแล้วบอกแล้วอย่ารักโจรสิงห์บุรี
วันนี้นะครับใครมาแล้วก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยว่าวงแพรวพราวเป็นไงบ้างนะครับติชมกันได้แต่วันนี้วงแพรวพราวมีหลากหลายครับ
ครับผม อือฮะ ถูกครับ
สลับสับเปลี่ยนกันไป
อือฮะ
จะให้ผมมาร้องหมอลำตรงนี้ก็คงต้องใช้เวลาเช่นกันนะครับ ออกตัวก่อนเลยไม่รู้ว่าใครจะไปโพสต์ด่าเขาบ้างในช่วงนี้ กำลังเล็งหาอยู่ตอนนี้ สวัสดีทุกท่านครับหยอกล้อกันไปจ้ะ
ไม่ต้องกลัวโพสต์ด่า
ครับผม ไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยใครพร้อมที่เต้นกับผมหน้าเวทีบ้างเสียงมีไหมครับ
โอ้ยเสียงมันเหมือนเบาไปนิดนึงอะ
อะไรนะ
ยังไม่ลั่นห้องยังไม่ลั่นวัดเลย ขอเสียงดังๆอีกนิดนึง
ขอเสียงดังกว่านี้อีกรอบได้ไหมครับ
อ่าชื่นใจ
นักดนตรีหล่อไหมครับ
โอ้เป็นไง
แดนเซอร์สวยไหมครับ วันนี้ครับขออนุญาตนิดนึงทางแดนเซอร์แพรวพราวแสงทองด้วยนะครับ
ทำไมครับ ฮะ ครับผม
ผมคุยกับเสียแปงนะครับ
ทำไมครับ
จริงๆถ้าเรามาเร็วกว่านี้เนี่ยเราจะทำแบบ moment ด้านล่างข้างบนนี่คือมอบความสุขอย่างเต็มที่วันนี้ผมมีเพลงรำวงมาครับ ผมจะขออนุญาต สาวรำวงหรือว่าสาวแดนเซอร์อันสุดสวย
ครับผม
มาร่วมเต้นด้วยเอาใจนักดนตรีหน่อย
ครับผม
เดี๋ยว คือยังไง
ฮะ
ปรบมือออกหน้าออกตาไม่ได้นะ
เอ้ย นี่ปรบมือให้พวกผมแล้วปรบมือให้แดนเซอร์ฮะ
นิดหนึ่งครับผมอ่ะขอเชิญแดนเซอร์สองสาวสวยมาเลยครับกับผลงานเพลงสำรวยลืมคำมาจ้า
ครับผ
เจ๊แป๊ะบอกว่าเอาใจนักดนตรีเขาด้วย ไปเตะห่างๆเขา มา โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไมช่วยกันร้อง
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืม
มา ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักมาหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำไม่ดีละลุกดินแล้วก็พี่ไม่ทำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืม
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
จ้าจ้า
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืม
รำสวยๆฟ้อนสวยๆลูก ใจลืมกันง่ายบอกรักจะได้ความ เสียคนเขาลือหรือไปเขาว่ารักเรา ว่าเราได้กัน ทันก็จะดื่มด่ำ
ใช่ที่ไหนล่ะ
เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำ
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
จ้าจ้า
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ว้าว อีหนูตายสะโพกลง
ดูนักร้องชายด้วยอยู่ข้างเวทีเนี่ย เจอคนใจต่ำมาชอบช้ำที่จึงกินเหล้า ถึงเมาแต่เงาใจเราก็ยังรักดำ ไม่เล่าเรียวๆหายเมาแล้วชุ่มและช่ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนกับเขาตา
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม
จ้าจ้า
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ว้าว ไหนขอสวยๆหน่อยมามา โอ้โหเป็นไง เจอคนใจต่ำชอบช้ำที่จึงกินเหล้า ถึงเมาแต่เงาใจเราก็ยังรักดำ ไม่เล่าเรียวๆหายเมาแล้วชุ่มและช่ำเมารักพูดไม่ออกเหมือนกับเขาตาต่ำมาก
โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ
ช้ำใจ สำรวย ลืมคำ ว้าว วันนี้สลับสับเปลี่ยนไปครับช่วงนี้มา30ยังแจ๋ว พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยตาตาเอ๋ย น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย เสียงจริงจริงตาน้องเอ๋ยขาวจังขาวร่างก็มวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาผู้อวยอย่ามองตาแป๋วมาก อาโคแก้วที่เรือว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว20ก็แจ๋ว เจ้าจะจนหน้าอีก โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน20
โอ้โห
โอ้แม่แก้มสองหยิบ40ดูสิยังโต อายุมาก
แหมวันนี้เหมือนคึกคืนเหลือเกินน้องซันเนี่ย
ว้าว โยนอ่ะ อาโคแก้วจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว40ก็แจ๋ว เจ้าจะจนหน้าตี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้แม่แก้มสี่หยิบ30ตรงนี้ก็สวย40ตรงนี้ก็สวยเอ้า20ตรงนี้ก็สวยเท่าไรก็ยังสวย แป๊บนึงฮะ
อุ้ยเหงื่อไหลเหงื่อไหลเหงื่อออกโอ้ย
โอ้ยไม่ต้องยุ่งกับเขา ทางบ้านคอมเมนต์ถามว่า
ว่า
เอาทำไมต้องเป็นแดนเซอร์ด้วย
ทำไมอ่ะ
อ้าวสลับสับเปลี่ยนกันไป
อ๋อ
เราเห็นใกล้ไกลบอกกับเสียแปงว่าผมใช่ไหมครับ
ครับผม รับ
เดี๋ยวรับรางวัลแป๊บหนึ่ง
ด้วย หนูอย่านั่งลูก
ครับขอบคุณครับ
พี่ใจคอไม่ดี
สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับวันนี้เราก็เลยเฮ้ยเสียแปงบอกเอาแดนเซอร์มาร่วมด้วย
อย่า ครับผม เออฮะ
มาร่วมสนุกกับแดนเซอร์ของแสงทองด้วย
เออฮะ ลูกอรรถรส
ผมมารับเชิญในทุกๆครั้ง
ครับผม
ก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปใช่ไหมครับ
เออฮะ
ใช่เราอยู่ที่นี่เพราะความชอบความรักที่ทำงานด้วยกันแล้ว
ถูกต้องเหมือนคนในครอบครัว
ไอ้บ้าไปพูดคนในครอบครัวตอนนี้เดี๋ยวเขาเข้าไปด่าหรอก
โอ้ยจะกลัวอะไร มันแค่โพสต์ด่าทุกวันมันโพสต์ด่าทุกวันชินแล้ว
ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นคนองค์กรเดียวกัน
ดีไม่ดี ดีไม่ดีไลฟ์สดด่าพวกเราอีก งามไส้
อย่าพูดเรื่องเขาเอาเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ครับให้พักหายใจกันบ้างดีกว่า
อ่าฮะ ครับผม
น้องจ๋าในช่วงเพลงสนุกสนานเนี่ยเต็มที่เลยนะ
เออ
วันนี้นักดนตรีพี่เขาค่อนข้างที่ใจคอไม่ดีมาก ขอบคุณครับ
เยอะไปเยอะไป
เยอะมาก ว้าไอ้น้องซันนี่พลาดไม่ได้เลยพลาดนี่คอยหาเลย
ขอเสียงวัยรุ่นด้านหน้าหน่อยดิ
เยอะมาก ทุกคนครับ ผลงานเพลงนี้ครับใครดื่มอยู่ยกมาพร้อมผมแล้วกันนะ ไป เจ็บใจโว้ยที่รักควาย มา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  ยกแก้วขึ้นมามาก็สาดมันลงคอดื่มไม่พอพอกับความรักป่วยแตกเทเทเทเอาลุกเทเทเทดื่มเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ดีแต่ก็ยังมาหลอกเฮ้ยอย่างนี้ เธอเรียนจากไหนเอาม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 าเฮ้ยเจ็บใจโว้ยที่รักพังที่เจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแต่ไม่ตายมีไหมจริงที่ต้องมา สะใจโว้ยแล้วยังไง ทนไม่ไหวมาร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา ขอกินเที่ยวเอาโดโดโด โยก สุดยอด อายุไม่สำคัญมาดูกันที่เอวเด้อ มายกแก้วขึ้นมามาก็สาดมันลงคอดื่มไม่พอพอพอเอาความรักป่วยแตกเอ้าเทเทเทอลุกเทเทเทดื่มเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ดีแต่ก็ยังมาหลอกที่อย่างนี้ เธอเรียนจากไหนก็โดดเซ ไม่เจ็บใจโวยที่รักพังเจ็บใจจังที่รักวายอกหักโวยแต่ไม่ตายมีไหมที่ต้องมาสะใจโวยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา ว่า ยกมา สมุทรปราการแพ้วเด้อ ว่า ทางบ้านจ๋า ขยาวคนเดียวนะ เจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่ดีแต่ก็ยังมาหลอกเฮ้ยอย่างนี้เนี่ย เธอเรียนจาก เฮ้ยเจ็บใจโว้ยที่รักพังเฮ้ยเจ็บใจจังที่รักวายอกหักโว้ยแต่ไม่ตายมีไหมที่ต้องมาสะใจโว้ย แล้วยังไง ไม่ไหวร้องไห้ดีกว่าดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา เจ็บใจโว้ยที่รักห่างเจ็บใจจังที่รักควายอกหักโว้ยแล้วไม่อาย ไม่ไหวโอ้โห
อย่าเล่นกับกูนะกูเอาจริงนะ
ใจโว้ยแล้วยังไง ทนไม่ไหวร้องไห้ดีกว่ามาดื่มแก้วนี้ฉันน้ำตา ขอกินคนเดียว โอเค
ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดีวะเฮ้ย
เจ็บใจโอ้ยที่รักห่างเจ็บใจจังที่รักควาย พอแล้วพอแล้วพอแล้วสงสารน้องเขา
เจ็บใจโว้ยเจ็บใจ
โอ้ย เดี๋ยวนะ
เอ้ยอะไร
คุณกล้าสาธุกันนานๆคุณมายืนข้างล่างทำไมอ่ะขอสองคำขอสองคำกับโชว์ผมวันนี้
เซลมากครับ
สองคำมันไม่ได้ยินแล้วหูน่ะ พี่ไม่แหมสองคำพูดว่าอะไรไม่รู้ถ้ากูไม่ได้
อ่ะพี่พูดว่าอะไรเป็นพี่อ่ะ
ไม่ได้ทะลึ่งไม่ได้ใส่ไมค์
การแสดงของเราบนเวทีหยอกล้อเล่นหยอกกันไปก็เพราะความรักที่เราสนุกสนุกกัน
ครับผม ครับผมน้องนุ่งน้องนุ่ง
น้องแล้วถ้าน้องไม่นุ่ง
อ้าวเขาเสร็จกูดิ ขอโทษท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าผมทะลึ่ง
คุณพูดแบบนี้มันจะสะเทือนผมกับคนที่จะขึ้นมานะ
ไม่ได้สะเทือนหรอกหาว่าผมทะลึ่ง
ครับ
ในใจผมไม่คิดอะไรหรอก
เอ้า
ใจเฮี้ยเนี่ยไว้ใจไม่ได้ อย่าบอกกูเข้าห้องน้ำนะมึง
เจ็บใจโว้ยที่รักเนี่ย
แหม
ขออนุญาตนะ
มันล่อตาล่อใจเลยทีเดียว
เดี๋ยวขออนุญาตอย่าเอาล่าช้านะ
ว่า
นี่ อาจารย์เอิร์ธดูเงี้ย ช่วงนี้ครับผมเป็นช่วงที่ทุกท่านรอคอยเช่นกันครับกับผู้หญิงคนนี้ยังไงครับพี่